เครียดเรื่องซีนนั้นหรอ
อืม กลัวเล่นไม่ดีแล้วทำคนอื่นเสียเวลาว่ะ
โหทำได้อยู่แล้ว
ทำได้ แต่จะออกมาสภาพไหนก็ไม่รู้
มันจะออกมาสภาพไหน ยังไงอาชีก็คือ buddy ของโมดอยู่ดีหรือเปล่า อย่าเครียด
นี่ถ้าเป็นในซีรีส์วายเนี่ย โมต้องดึงอาชีเข้ามาจูบแล้วนะ
แต่นี่ก็กองซีรีส์วายนะ